บอกให้ดีไม่ดี
จบปัญหาปุ๋ยเม็ดราคาแพงด้วยปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์สูตรเข้มข้นแคลเซียม 9% ช่วยให้ข้าวแตกกอดีใบเขียวตั้งชันรวงยาวเมล็ดเต็มต้านทานโรคสู้หนาวเขียวทนเขียวนานเขียวจนรำคาญที่เป็นขวัญใจของพี่น้องเกษตรกรลองมาดูพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลเป็นอย่างไร
แตกกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะ
โอ้
เออเนี่ยแตกกออย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
อ๋อปกติมันจะเป็นไอ้ต้นเดียว
เออต้นเดียวแล้วมันก็แตกกอนี่ยิ่งมาดูตรงนี้ยิ่งชัดเลยนี่ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยจากเม็ดเดียวเห็นป่ะเนี่ยมันก็กลายเป็นกอหนึ่งเห็นป่ะเนี่ยกอใหญ่ๆเห็นป่ะ เห็นป่ะ
นี่ปุ๋ยน้ำกำลังสีดครับนี่ได้สองมือเองครับนี่
ฉีดสองมือเขียว
เขียวเขียวบ่จืดครับ
ครับเนาะพ่อมาเบิ่ง
ปุ๋ยนี่ ขึ้นหนาห่วงเงา
ย่ามาเลยครับ ครับมาเบิ่งมาแม็กห่วงเขาเนาะพ่อเนาะ
ยัง ดีนี่ครับครับนี่เบิ้งห่วงเขาครับนี่
ครับเขาตั้งกอเดียวพ่อเนาะ
เบิ้งห่วงเขาครับ
เขา
นี่ปุ๋ยกำลังสีดได้สองมือเองครับนี่
ต้น แข็งแรงนี่เนาะพ่อเนาะ
แข็งแรงต้นแข็งแรงเขียวบ่ตกใบบ่ตกบ่ล่มบ่หยังเลยครับแข็งแกร่งดีครับปุ๋ยนี่
ครับผม เดี๋ยวต้นบ่ล่มเนาะพ่อเนาะ ปีกายไม่ได้พ่อใส่ก้อนใส่ปุ๋ยตัวนี้
ผมก่อนผมใส่ปุ๋ย ที่มีนั่นมาเขาผมมันห่างมันตายมันเสียมันผมสีดปุ๋ยมาแล้วมันเขียวมันจะบ่เหลืองอำเขียวอมลืมบ่มีลมมีหยังต้นสั้นออกดีครับดีเบิ้งนี่ผมทดลองเบิ้งว่ามันสิดีบ่
ครับ
ว่านี่ผมใต้มาว่าผมว่าดีเป็นตะใส่ห่วงยาวห่วงไง
ครับห่วงไงยาว
เม็ดก็ใหญ่ดีครับนี่
นะครับ
ถ้าพี่น้องต้องการก็ ใส่ลองเบิ้งก็ได้ครับว่าปุ๋ยนี่ดีหรือบ่ดี แต่ตามใส่มานี่ผมว่าปีนี้ผมจะดีกว่าทุกปีเลยครับ
วันนี้พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อซื้อปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ขนาด 1 ลิตรราคาขวดละ 750 บาทจำนวน 3 ขวดจากราคาปกติ 2,250 บาทซื้อวันนี้เหลือเพียง 1,800 บาทเท่านั้นและยังแถมเสื้อยืดแขนยาวสุดเท่อีก 1 ตัวคิดจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนาข้าวคิดถึงปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์